หมายความว่ารถคันนี้จะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ได้โดนเรียกไปเปลี่ยนรีเลย์พัดลมไหมการตกแต่งของคันนี้ที่แบบไม่ได้เยอะแต่ดูดีมันเป็นอย่างไรนะ มันต้องมีกิมมิกนะ มันต้องมี detail นิดๆหน่อยๆครับเราลืมไปเลยว่าโช้คเดิมของเอเวอเรสต์เนี่ยมันเป็น twin tube นะ มันต่างจากเดิมยังไง แน่นอนอันนี้เป็นพวงมาลัย Raptor เปลี่ยนเลยนะครับ สวัสดีครับ Art Ford Insight นะครับผมที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆก็เดี๋ยวจะพ้นปีอีกแล้วเนาะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ ก็คือสวัสดีปีใหม่แล้วกันนะครับ ขอให้ปีนี้ทุกคนนะครับ ผ่านพ้น PM 2.5 ไปนะครับ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะมีเงินมีทองมาออกรถคันใหม่กันนะฮะวันนี้นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ มาเจอกับรถที่เขาเรียกว่าก็เป็นรถฟอร์ดแหละ แต่ผมไปส่งรถอยู่คันหนึ่งผมต้องเล่าก่อนผมไปส่งรถอยู่คันหนึ่งนะครับ แล้วลูกค้าบอกว่าพี่เลื่อนดูใน YouTube เนี่ย พี่ไม่เจอใครมันรีวิวรถเดิมๆให้พี่เลยนะครับพี่อยากจะได้รถเดิมที่ไม่ต้องแต่งนะครับ วันนี้ผมก็เลยหารถที่ใกล้เคียงกับเดิมที่สุดนะครับ ไม่ได้แต่งเยอะไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะฮะจริงๆคันนี้ก็เปลี่ยนแหละ แต่ก็เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเอาของเดิมอีกรุ่นหนึ่งมาใส่ในคันนี้นะครับ แน่นอนนะฮะ Everest Titanium 4x4 คันนี้นะครับ ราคาของเดิมโรงงานนะครับที่ฟอร์ดตั้งมาคือ 1,912,000 บาทบวกอีก 12,000นะฮะจะเป็นสีขาวมุกนี้นะฮะอ่ะมาดูกันที่คันนี้นะทำอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดติดตาม Art Ford Insight ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับต้องบอกก่อนตอนนี้นะครับรถ Ford เนี่ยมีเครื่องยนต์อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่เป็น 2.0 นะครับ กับตัวที่เป็น 3.0 นะฮะไม่นับ Raptor เบนซินนะครับ อันนั้นเอาออกไปก่อน เอาเป็นแค่แบบรถในคลาสที่เป็นรถใช้งาน รถบ้านหรือว่ารถครอบครัวนะครับอ่ะคันนี้นะฮะเป็น 2.0 bi-turbo นะครับ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดนะฮะเครื่องยนต์เป็น 4 สูบแถวเรียงนะครับ 4 สูบแถวเรียงก็คือเรียง 1 2 3 4 แบบนี้แหละนะครับ แต่ทีนี้นะฮะข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ คือเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กนะครับ มีรอบเครื่องที่ต่ำนะครับทำให้มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยที่น้อยหรือหมายความว่ารถคันนี้จะประหยัดน้ำมันมากนะเพราะว่าเรามีรอบเครื่องที่ต่ำแรงบิดที่สูงนะครับ แน่นอนรถที่เขาเรียกว่าอะไรอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอ่ะมันจะออกไปกับการที่เรายิ่งเหยียบกระทืบคันเร่ง รอบเครื่องยิ่งสูงไอ้พวกนี้นะครับน้ำมันก็จะไหลไปตามนั้นนะแต่ว่าโอเคฟอร์ดเขาก็ปรับจูนใหม่ให้รถมีพละกำลังสูง แต่ว่ารอบเครื่องที่ค่อนข้างต่ำนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของเขานะ ทีนี้นะครับการจัดวางของเครื่องยนต์ฟอร์ดนะครับ สังเกตดูนะว่าในแต่ละมุมทั้งซ้ายทั้งด้านนี้ตรงกลางแล้วก็ด้านนี้นะครับ จะมีพื้นที่ที่มีขนาดเท่ากัน เขาจะเว้นไว้เท่ากันเลย ให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ตรงกลางของ body รถที่สุดนะครับ ไม่ใช่ body รถตรงกลางของพื้นที่ที่สุดนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของพื้นที่ด้านข้างด้านหน้าเนี่ยเว้นไว้เท่ากันหมดเลยนะครับอ่ะ เครื่องยนต์ก็พูดกันไปแล้วเนาะ 2.0 นะครับ bi-turbo นะฮะทีนี้นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือของเครื่อง bi-turbo นะครับ คือตัวนี้ เทอร์โบเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มาเป็นเทอร์โบ2ลูกเนาะนี่เทอร์โบเขาจะอยู่ด้านในนี้นะครับมันจะอยู่ลึกๆลงไปนะคือตัว bi-turbo เนี่ยนะครับการทำงานของเทอร์โบเขาจะสลับกันทำงานกันนะตัวเล็กนะครับทำงานก่อนในรอบต้นๆนะครับ 1,750 รอบนะครับเทอร์โบตัวเล็กทำงานแล้วนะเห็นไหมว่าต่ำมากนะครับจะได้แรงบิดออกมาที่ค่อนข้างสูงนะครับทีนี้นะครับเขาก็จะสลับรอบไปที่รอบ 1,500 นะเทอร์โบตัวใหญ่ก็จะเป็น รับหน้าที่ทำงานแทนแล้วนะฮะอันเนี้ยก็จะส่งรอบปลายได้ดีนะครับ210 แรงม้าเนี่ยจะออกมาในรอบเครื่องที่ 3,500 รอบต่ำมากนะครับอีกหนึ่งสำคัญนะครับที่รถคันนี้มีก็คือพวกระบบนะครับระบบความปลอดภัยต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพวก เตือนการชนขับเองเบรกเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ระบบพวกนี้นะครับเขาจะถูกควบคุมด้วยกล่องตรงนี้นะฮะตัว Electronic Brake Booster นะครับมีหน้าที่ควบคุมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับให้รถขับเองได้ ขับวิ่งตามข้างหน้าเบรกเองนะครับเบรกเองด้วยนะครับพวกนี้ใช้ตัว Electronic Brake เนี่ยควบคุมระบบเบรกหมดเลยนะครับเพราะว่า เมื่อเราเปิดระบบ Adaptive ขึ้นมานะครับในล้อแต่ละล้อเนี่ยมันจะมีการ บางทีการวิ่งแต่ล้อไม่ว่าจะล้อซ้ายล้อขวานะครับเขาเรียกว่าใช้แรงแต่ละล้อเนี่ยไม่เท่ากันนะครับไอตัวระบบเบรกเนี่ยก็จะมีหน้าที่คำนวณนะว่าล้อเนี่ย ต้องจ่ายน้ำมันเบรกไปเท่าไหร่ไปมากน้อยเพียงใดนะครับผมยกตัวอย่าง เวลาเราขับรถเนาะแล้วเรายูเทิร์นเนี่ยแน่นอนบางท่านอาจจะสงสัยว่ารถ เรายูเทิร์นเนี่ยล้อสองฝั่งสี่ล้อเนี่ยมัน หมุนเท่ากันไหมจริงๆมันหมุนไม่เท่ากันนะครับมันหมุนไม่เท่ากันถ้าเรายูเทิร์นขวานะครับยูเทิร์นต้องยูเทิร์นขวาอยู่แล้วมันยูเทิร์นท้ายไม่ได้นะครับผมล้อขวาเนี่ย เขาจะหมุนน้อยกว่าล้อซ้ายนะครับแน่นอนเห็นไหมเขาก็เลยต้องใช้ระบบพวกนี้เข้ามาควบคุมในการจ่ายแรงดันพวกน้ำมันเบรกประมาณนี้นะในส่วนของตัว พวกระบบ Electronic Brake Booster นะครับทีนี้นะฮะ ฝั่งนี้สำคัญนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็น AGM เนาะแบตเตอรี่เป็น AGM นะ80 แอมป์ 800 CCA นะกำลังไฟสูงจัดๆเลยในรถนี้นะครับรถ segment ราคาเท่านี้รถบ้านอะไรพวกนี้นะฮะก็คือข้อดีนะครับจ่ายไฟได้เสถียรจ่ายไฟได้ลึกนะครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับรถยุคใหม่ๆต้องใช้คำว่ารถยุคใหม่ๆเลยไม่ใช่แค่รถ Ford เนาะ เขาจะมีพวกระบบไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบไฟภายในตัวรถระบบไฟควบคุมเบรกระบบไฟควบคุมนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะครับ เขาเลยให้แบตเตอรี่ที่มีกำลังไฟสูงเข้ามานะเพื่อที่จะทำให้การจ่ายไฟเนี่ยไม่บกพร่องจ่ายไฟได้ลื่นไหลได้ลึกนะครับสุดใจกันไปเลยนะฮะ อ่ะ สิ่งที่หลายๆท่านนะครับ ตอนนี้ เห็นในคลับพิมพ์กันมากมายว่ามีใคร ได้โดนเรียกไปเปลี่ยนดีเลย์พัดลมไหมนะครับ แน่นอนปัญหาเคยมีปัญหาขึ้นมาเรื่องดีเลย์พัดลมเนาะว่า ดีเลย์ละลายดีเลย์ พังดีเลย์ให้ไฟไม่พออะไรพวกนี้นะครับฟอร์ดแก้ปัญหานะครับมาดูคันนี้ คันนี้ ไม่มีแล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย ไม่มีดีเลย์ไม่มีดีเลย์ที่มันเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมตั้งขึ้นมานะครับเขาเปลี่ยนใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยรถทุกคันในตัวใหม่หมดเลยนะครับปีใหม่นี้นะฮะจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับในตัวของดีเลย์นะครับ ใช้ดีเลย์เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนใหม่นะครับให้มันดีขึ้นนะครับผมก็จะไม่มีก้อนดีเลย์ขึ้นมา เกะกะระยงระยางขวางหูขวางตาเรานะครับนะฟอร์ดก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับไม่ต้องสงสัยว่าดีเลย์หายไปไหนอยู่ตรงนี้นะครับแค่เอาไว้ซ่อนไว้นะฮะสำหรับเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะ เพิ่งกลับมาหลังจากปีใหม่นะครับอาจจะพูดมึนๆนิดนึงนะฮะก็ ประมาณนี้นะสำหรับ Everest คันนี้เนาะมาดูกันดีกว่าว่าการตกแต่งของคันนี้ที่แบบไม่ได้เยอะแต่ดูดีมันเป็นอย่างไรนะครับอ่ะด้านหน้ามา ชุดแต่ง คันนี้ อาจจะเคยเห็นการรีวิวไปว่ากระจังหน้าคิงคากระจังหน้าเลนดอน นะครับเราเห็นกระจังหน้ามันมาแล้วเนาะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ แต่ว่าคันนี้เขาเสริมม้าเข้าไปนะครับม้าตัวเนี้ย มีไฟด้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนจะเปิดให้ดูขอเอาตรงนี้ให้จบก่อนนะเมื่อเราเห็นกระจังหน้าคิงคาไปแล้วเลนดอนไปแล้วนะครับยังหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็น ชุดสเกิร์ตคิงคานะครับนี่หน้าตาของ ชุดสเกิร์ตคิงคาเขาเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหม ความสวยความงามของคิงคา เป็นไงนะครับลวดลายมี รังผึ้งตรงนี้นะครับระบายอากาศนะฮะ แล้วก็ การเก็บงานตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ใต้กันชนด้านล่างนะครับหรือชายกันชนด้านล่างใต้เนี้ย ก็ผมว่าไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะครับ นะก็แล้วแต่ความชอบของตัวเขาเรียกว่าแล้วแต่ความชอบของเจ้าของรถละกันว่า ถูกจริตกับชุดแต่งแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น King Car Victor หรือ AKC นะครับหรือจะเป็นชุด Y อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของ เจ้าของรถนะครับแต่ว่าเรามีให้หมดเลยที่พูดไปเปลี่ยน กันชนหน้านะครับสเกิร์ตหน้าแล้วนะฮะ เซนเซอร์ กล่อง Adaptive กล่องเรดาร์นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างเซนเซอร์อะไรพวกนี้นะฮะอ่ะมา เดี๋ยวผมเปิดไฟมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ เห็นไหม มันต้องมีกิมมิกนะมันต้องมี detail นิดๆหน่อยๆนะครับมันจะเป็นม้าธรรมดาไม่ได้มันต้องมีไฟนะครับเห็นไหมความสวย ไฟ LED ก็เลือกเป็นสีขาวมานะครับให้มันดูแบบ คุมโทน clean นะครับสวยสวยเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างเนาะนะครับที่บอกกันตั้งแต่ต้นคลิปว่า เปลี่ยน เหมือนไม่เปลี่ยน หรือว่าไม่เปลี่ยนอาจจะเหมือนเปลี่ยนนะครับ ล้อนะฮะ ล้อเนี่ยของเดิมนะครับเป็นล้อ20 นิ้วนะครับเป็นล้อ20 นิ้วเช่นเดียวกับอันนี้แต่ว่า ด้วยความที่อยากได้ล้อสีดำนะครับ อยากได้ล้อสีดำไม่ต้องการแบบไปใส่ล้อเขาเรียกว่านะ ยางดีกว่าอยากได้ล้อสีดำแล้วไม่ต้องการยางที่มันเป็นยางแต่งยาง ดอกใหญ่ๆเนาะ ลูกค้า ไปหาล้อ Everest Sport มาให้นะครับ ให้หน่อยไม่ใช่ให้ผมเนี่ยไปหามาให้หน่อยนะครับก็เอามาใส่นะฮะมันก็จะคุมโทนกันเนาะขาวดำดำรถสีขาวล้อสีดำนะครับก็จะค่อนข้างเข้ากันนะครับเป็นเขาเรียกว่าธีมแพนด้านะครับธีมแพนด้านะฮะ ถือว่าสวยนะครับก็ยางเดิมโรงงานนะครับยางตัวเดียวกันกับ ล้อเดิมนะฮะ20เท่ากันสเปคเดียวกันยางกู๊ดเยียร์นะครับยาง HT เนาะนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันในตัวล้อนะครับ ช่วงล่างของ Everest นะครับหลายๆท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นนี่เนาะ คือเรารีวิวรถที่เป็นรถแต่งก็เยอะนะครับรถแต่งรถโหลดรถยกเนี่ยเราก็จะไปเจอกับโช้คที่มันเป็น monotube นะฮะ เราลืมไปเลยว่าโช้คเดิมของ Everest เนี่ยมันเป็น twin tube นะครับซึ่ง twin tube นะฮะถามว่าทำไมดีกว่าว่า Everest เนี่ยถึงต้องใส่โช้ค twin tube ไม่เป็น monotube ไปนะครับเพราะว่าหนึ่งคือตัวลักษณะของรถนะครับลักษณะนิสัยของรถการขับขี่เนี่ยนะครับเขาถูกใช้เป็นรถบ้านนะครับโช้ค twin tube เนี่ยนะครับมันจะ เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพกับการใช้งานที่ใช้งานทั่วไปไม่ได้ขับขี่ด้วยความเร็วต้องการความนุ่มนวลอันเนี้ย เขาก็เลยเอามาใส่ในรถ Everest จริงๆอ่ะ ทุกๆรุ่นนะครับที่เป็นรถ7ที่นั่งหรือรถอเนกประสงค์เนี่ยเขาก็ใส่เป็น twin tube หมดเลยทุกแบรนด์ทุกค่ายนะครับการตกแต่งส่วนอื่นๆนะครับ แน่นอนแหละที่ผมบอกไปว่าเป็นธีมแพนด้าเนาะก็จะ รถสีขาวนะครับส่วนที่เราก็ต้องทำเพิ่มก็คือหลังคานะครับหลังคา wrap นะครับเป็นสีดำนะฮะเพื่อให้มีการตัดกันนะครับมันก็จะได้ดู รถสวย นะฮะถ้ามันขาวไปมันก็ดู clean เกินไปนะเราอยากให้มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็เลยมีการตัดดำนะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่นะครับ กระจกหูกระจก wrap ดำ เบ้ามือเปิด wrap ดำนะฮะ wrap ดำหมดเลยนะครับในส่วนของท่อนบนเนาะนะฮะ ช่วงล่างด้านหลังสำคัญที่ทำให้รถเอเวอเรสต์เนี่ยถูกจัดเป็น รถ เขาเรียกว่า รถที่มี feeling ใกล้ SUV ที่สุดนะครับ นะฮะมี feeling ใกล้ SUV ที่สุดก็คือ ช่วงล่างด้านหลังนะครับวัดลิงก์นั่นเองนะ ตัววัดลิงก์นะครับเขาจะมีหน้าที่ในการยึดนะครับยึดเพลาล้อนะฮะเพื่อให้รถเนี่ย มีการ เก็บทรงได้ดี เวลาเราเข้าโค้งนะครับไม่ว่าจะเข้าโค้งด้วยความเร็ว เข้าโค้งด้วย ความเร็วสูง หรือว่าแบบวิ่งผ่านรอยต่อคอสะพานอะไรพวกนี้นะครับ หรือลูกระนาดนะฮะ ตัววัดลิงก์เนี่ยเขาจะมีการ ดึงตัวรถนะครับให้ยึดติดกับพื้นมากที่สุดนะครับ ทำไมต้องให้ยึดติดกับพื้นมากที่สุด ยกตัวอย่างถ้ารถมันโยน หรือรถมันมีการแบบอ่ะนั่นแหละ ถ้ารถมันโยนนะครับ ความรู้สึกเรามันจะเมารถ คนที่นั่งเบาะหลังเนี่ยมันจะรู้สึกเมารถนะครับ แล้วก็ การทรงตัวก็จะไม่ เรียกว่าไม่ firm เท่ากับ ตัววัดลิงก์เนี่ยที่มันทำให้รถยึดติดกับพื้นได้นะครับ ไฟ signature นะไฟ signature มีอยู่แล้วทุกๆรุ่นเนาะไม่ใช่เทนนะครับ ตั้งแต่ Sport ขึ้นมาก็จะได้เป็นไฟท้ายตัวนี้นะครับ ด้านหลังสเกิร์ตคิงคานะฮะ คันแรกนะที่ใส่คิงคา นะครับ สวยมากนะครับ ลวดลายเขาก็ดูใหญ่ๆนะฮะ นี่สีดำก็จะเยอะหน่อย <laughs> นะครับผมอ่ะฝาท้ายไฟฟ้า คันนี้เปิดมาไม่มีอะไรร่วงแน่นอน นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนโช้คไม่ได้อะไรเนาะ ทีนี้เราจะได้ดูตรงนี้แล้ว นะครับ เบาะแถว3ไฟฟ้านะครับ ที่ทำให้หลายๆคนชอบนะฮะ นี่เบาะแถว3ไฟฟ้านะครับไหมเปิดขึ้นมาไม่ต้องใช้มือดึง ใช้แค่นิ้วสัมผัสที่ปุ่มนะครับ ได้ซ้ายขวาเลยนะครับ แต่ว่าขวาเปิดไม่ได้ เพราะว่าวางของนะครับเห็นไหมพอเราพับไปนะครับ เราก็จะเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะ นั่งเล่นหรือว่าใครที่ชอบ ออกเที่ยวคนเดียวนะครับ นอนในรถก็ทำได้ หรือใครที่มีการวางของวางกระเป๋ากอล์ฟวางจักรยาน วางอุปกรณ์กีฬาเนี่ยก็วางได้นะครับ อ่ะ เหลือเฟือนะฮะ มาดูด้านในกัน ด้านในสำคัญนะครับคันนี้ เพราะว่า มีสิ่งหนึ่งที่ ผมชอบมากนะครับ พวงมาลัยเห็นไหมเข้าไปดูพวงมาลัยเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ มันต่างจากเดิมยังไง แน่นอนอันนี้เป็นพวงมาลัย Raptor เปลี่ยนเลยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรามี paddle shift นะครับ มันจะทำให้เรามี paddle shift นะครับเห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถตบโป๊ะโป๊ะปะปะตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย ลบบวก นะฮะหลายท่านที่ต้องการ ให้รถมี paddle shift นะฮะเปลี่ยนพวงมาลัย Raptor ไปเลยให้มันจบทีเดียวนะครับพวงมาลัย Raptor แท้ด้วยนะครับนี่นะฮะฟังก์ชันทุกอย่าง ใช้ได้ครบหมดไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะฮะแล้วก็มี center พวงมาลัยเข้ามาให้ด้วยนะครับนะ ก็ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ เป็นไงสวยงามนะครับกับพวงมาลัยตัวนี้ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ เบาะนะครับคู่หน้านะฮะ ของ Everest นะครับเป็นไฟฟ้าเนาะนะครับปรับได้สูงสุด8ทิศทางนะครับ นี่นะครับพนักพิงนะฮะเดินหน้าถอยหลังยกขึ้นยกลงกดลงนะครับแล้วก็มีตัวดันหลังกลมๆตรงนี้นะฮะอันเนี้ยก็ให้สบายในการขับขี่ทางไกลเนาะใครอาจจะแบบขับไกลนานๆนั่งนานๆอาจจะเมื่อยหลังนะครับก็เอาตัวนี้ขึ้นมาดันหลังได้นะฮะนี่ นะครับมันก็จะนั่งแอนๆหน่อยนะฮะอันนี้ไม่ได้อ้วนนะ หรืออ้วน <laughs> ไอ้ที่แอนนี่คือเบาะเขาดันเข้ามานะครับอ่ะประมาณนี้นะตัวเบาะระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าออโต้นะครับเป็นไฟหน้าออโต้ ตั้งแต่ รุ่นเริ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะนะรถเราเนี่ยได้ไฟหน้าออโต้หมดเลยนะครับนี่นะคือตัว A นะครับทีนี้การทำงานของเขานะครับ ไม่ว่าเราจะ หมุนไปตรงไหนเนี่ยสตาร์ทรถ เมื่อไหร่มันจะเด้งกลับมาที่ออโต้ตลอดนะฮะ ต่อให้เราปิดไฟไว้นะครับ เราสตาร์ทใหม่มันก็จะมาตรงนี้นะฮะ ไฟหน้าออโต้นะครับนะตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะฮะกดเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมกดเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นไฟตัดหมอกเนาะนะฮะอันนี้ปุ่มเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับซึ่งตัวฝาท้ายเนี่ยเปิดได้3ที่ รีโมทที่ตรงนี้แล้วก็ตัวที่ฝาท้ายนะครับ ประมาณนี้ในระบบไฟนะฮะอันนี้คือความสว่างของหน้าจอนะครับเนี่ย หน้าจอนะครับ ที่วางแก้ว มีนะครับเอเวอเรสต์เนาะ1.9 ล้านไม่มีก็ มันก็ตังหงิดตังหงิดใจ นะ <laughs> ครับไฟด้านในนะครับ ไฟตกแต่ง ambient light นะฮะมีนะครับมีนะฮะแล้วก็ ผมพามาดูภายในกันดีกว่าหน้าจอหลังพวงมาลัยนะเป็นหน้าจอขนาด10นิ้วนะจะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คือด้านซ้ายนะจะคอยบอกวัดรอบนับรอบเครื่องยนต์นะด้านขวาก็จะเป็นความเร็วนับกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะนะฮะแล้วก็ข้อมูลด้านบนนะก็จะบอกอุณหภูมิเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ ระยะทางของน้ำมันเครื่องที่วิ่งได้อีกเท่าไหร่นะฮะนะแล้วก็จะบอกว่าเราสตาร์ทเครื่องนานเท่าไหร่แล้วนะครับผมข้อมูลเกียร์มีบอกหมดครบทุกอย่างนะครับ นะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ข้อมูลการเดินทางเนี่ยนะครับ มันเป็นการใช้น้ำมันเนี่ย100กิโลเมตร ใช้ไปกี่ลิตรนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับ ว่าให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กี่กิโลเมตรต่อลิตรเลยดีกว่านะครับที่เราแบบเข้าใจกันเนาะทำยังไงนะฮะเรากดที่รูปรถตรงนี้นะครับเราเลื่อนไปที่ทั่วไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ระยะทางหน่วยระยะทาง เราเปลี่ยนให้มันเป็น นี่อันนี้นะฮะมันก็จะเป็น กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับที่เราชินกันเนาะนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นแล้ว ว่าตอนนี้ ใช้ไปเท่าไหร่นะ เอารถมันยังไม่วิ่งมันก็เลย ขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้รถมันวิ่งก่อนมันก็จะบอกว่าตอนนี้เราขับอยู่ที่10กิโลลิตรนะฮะ ผมเปลี่ยนให้แล้วคันนี้นะฮะ หรือถ้าใครที่ออกรถไปแล้วเปลี่ยนไม่เป็น ก็ทำตามได้นะครับอ่ะโอเค มาดูกันต่อ Paddle Shift เนี่ยนะครับกดได้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็สามารถกด Paddle Shift ได้เลยนะครับเราไม่ต้องดึงมาเป็น M เนาะ นะฮะ พอดึง M ปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับแต่ว่าเราสามารถกด Paddle Shift ได้เลย เนี่ยนะครับ รถแต่รถมันยังไม่ได้วิ่งเกียร์มันก็เลย ไม่ทำงานให้นะครับนะ ปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับในตัว Paddle Shift เนาะใช้ได้เลยนะครับปุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าหน้าจอนะครับ3ขีดตรงนี้ เลื่อนนู่นนี่นั่นดู เนี่ยได้หมดนะครับเหมือน ก็เหมือนของเดิมหมดเลยนะครับหน้าการตั้งค่านะครับหน่วยซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับ ข้อมูลเครื่องยนต์นะครับก็บอกอยู่ว่าคุณภาพน้ำมันเครื่องเนี่ย 100% นะฮะ 100% เนาะนะผมแล้วก็ AdBlue นะครับ AdBlue ไม่ต้อง วิ่งได้อีก 7,000 กิโลแต่ว่าอันเนี้ยนะครับมันจะ เปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยน หลังจากที่เราขับรถออกถนนใหญ่ไปแล้วนะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า Ford เขาเคลมไว้อยู่ที่ 12,000 10,000 12,000 กิโลหรือ 10,000 กิโลนะครับแล้วแต่เท้าเราในการเหยียบด้วยนะฮะ นะแต่ว่าหลักๆก็ตีไปสัก10,000หรือว่าตามรอบที่เราเข้าเช็คระยะนะครับ 15,000ฝั่งนี้เป็นพวก Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็เปิดระบบ ที่ปุ่มนี้นะฮะปุ่มนี้ นะครับแล้วตอนนี้ระบบทุกอย่างมันจะเปิดหมดเลยนะครับเราค่อยไล่ปิดทีละอันถ้าเราไม่ใช้อันไหนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันจะติดให้เราตลอดคือ Lane Keeping นะครับแล้วก็ Lane Centering ก็คือปุ่มนี้ สตาร์ทรถนะครับมันจะติดให้เราก่อนนะถ้าเราไม่ใช้เราก็ดับเบิลคลิก2ครั้งนะครับมันก็จะปิด Lane Keeping ให้เรานะครับทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเลนโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยวได้แล้วนะครับแต่ว่า ระบบความปลอดภัยเนาะเขาก็ทำมาเพื่อให้เราแบบ ในกรณีที่เราขับนานๆแล้วรู้สึกแบบง่วงหรือหลับในอะไรเงี้ยถ้าเรา เบ้ออกไปนะครับรถเขาก็จะดึงกลับให้เราอยู่ในเลนเดิมนะอันนี้คือ การ safety ของรถยนต์ Ford นะครับ ทีนี้ หน้าจอนะครับ หน้าจอกลางนะครับ12 นิ้วใหญ่กว่า iPad นะครับ อ่ะมีอะไรบ้าง ทีละอย่างเลยนะ ตรงนี้นะครับไข่ปลา 6 เม็ดมันก็จะขึ้นหน้าจอ Entertainment ของเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวิทยุสื่อโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto รวมถึง ข้อมูลการใช้งานรถด้วยนะครับ ก็คือสมุดคู่มือแหละ แต่ว่าเราเอามาไว้ในรถด้วยนะฮะ เข้ามาดูนี้ได้เลยนะครับ หรือเราต้องการจะเชื่อมต่อ ฟังเพลงผ่านโทรศัพท์นะครับ ใครใช้ Apple ก็เพิ่มที่ Apple CarPlay ใครใช้ Android ก็ไปที่ Android นะครับ อันนี้มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือไฟส่องสว่าง Zone Lighting นะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นไฟที่ส่องสว่างด้านนอกรถเนาะ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราดับรถนะครับ เราดับรถแล้วเรา on ไฟไว้นะฮะ เราสามารถเลือกเปิดได้ ถ้าเราอยากให้มันติด ตอนนี้มันไม่ติดหรอก เพราะว่าผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ เขาก็จะบอกว่า ให้มันดับนะฮะ ถ้าเราอยากให้มันติดข้างนี้นะครับ อันนี้คือไฟ ที่มันจะส่องออกทางกระจกข้างนะครับ มันก็จะออกทางข้างนี้ ข้างขวาผมนะครับ หรือถ้าเรามี activity อยู่ด้านซ้ายนะครับ หรือต้องการ หาของเราก็ให้มันติด ฝั่งนู้นนะครับ เราก็เลือก ให้มันติดได้ หรือว่าด้านหลังก็ทำได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะต้องดับเครื่อง เข้าเกียร์ P นะครับ แต่ว่าเราแค่ on ไฟไว้นะฮะ ถึงจะใช้งานระบบนี้ได้นะครับ ปิดไว้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับ ตรงนี้ก่อน กล้องนะครับ ตัวรถนะครับ มีกล้อง 360 องศานะฮะ ผมลืมพูดไปหน้าคลิปเนาะ นะครับ ตัวกล้อง 30 องศาเนี่ยนะครับ เราสามารถกดดูได้เลยที่ปุ่มกล้องด้านบนตรงนี้นะฮะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้านะฮะเราสามารถเลือกเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ให้มันเป็นกล้องแบบเลนส์วายนะครับ โดยการกดตรงนี้ผมให้ดูใหม่นะ กล้องหน้านะครับ แล้วผมเปลี่ยนเป็นเลนส์วาย มันก็จะกว้างขึ้นนะฮะ มันจะกว้างขึ้นนะครับ มันจะมีแบบ สองฝั่งเนี้ยเพิ่มเข้ามานะฮะ กล้องถอยหลังนะครับ เปลี่ยนได้จากปุ่มนี้ นะนี่นะครับ เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ มีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ที่มันออกจากกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะฮะ ทุกครั้งเหมือนกันรีใหม่มันก็จะไปที่ตรงนี้กล้องรอบคันนะครับ มา ใครที่แบบไม่ชินเส้นทาง หรือว่าจอดรถในที่แคบเราสามารถเปิดดูได้นะครับ มันไม่ใช่แค่เข้าเกียร์ถอยหลัง แล้วก็จะขึ้นแค่กล้องถอยอย่างเดียว เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ ประมาณนี้เนาะในตัวของพวกนี้ ทีนี้การตั้งค่าต่างๆนะครับ ผมเห็นว่า มีลูกค้าถามมา ว่ารถฟอร์ดเนี่ย เปลี่ยนได้กี่ภาษานะครับ มาดูกันนะฮะ กดเข้ามาแล้วนะ ทั่วไปนะครับ ภาษา มีแค่นี้นะครับ อังกฤษกับไทยนะมีแค่สองภาษานะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ หน่วยวัดลมยางเปลี่ยนแล้วเป็น PSI เนาะนะครับ เตือนนี่นั่น อันนี้ตั้งค่าไว้ให้หมดแล้วนะครับอุณหภูมิเป็นเซลเซียสอะไรพวกนี้ เข้ามา เล่นดูได้ เปรียบเสมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินเบา นานสุด ได้ 30 นาที ก็คือว่ารถคันนี้สามารถสตาร์ทติดจอดแบบเนี้ยจอดรีวิวรถเนี่ย ได้ไม่เกิน 30 นาที ถ้าครบ 30 นาทีเมื่อไหร่รถจะดับนะครับ แต่ว่าเราแก้ได้ เราเข้ามาตรงเมื่อกี้เนาะตรงเนี้ย รถยนต์เราก็ปิดซะ ทีเนี้ย จอดเลยยันน้ำมันหมดนะครับ ยาวๆนะฮะอ่ะเข้ามา เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตั้งค่ากันได้นะครับผมอีกอันหนึ่งนะครับ ambient light เนาะที่เราเห็นอยู่นี่เราสามารถปรับแสงลดแสงได้นะครับเห็นไหม เข้ามาที่ทั่วไปแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างให้มันสุดเลยนะครับ เราก็จะเจอเนี่ยการตกแต่งภายในเราสามารถ เปลี่ยนได้นะครับ ปิดได้อันนี้หรือไม่ก็หรี่แสง ถ้ามันรู้สึกว่าแยงตานะครับ หรือปิดเลยนะฮะอันนี้ก็ได้ นะครับ แล้วแต่ความชินหรือความชอบนะครับผมโอเคอ่ะระบบแอร์ระบบแอร์กลับมาที่ระบบแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเนาะอุณหภูมิเราสามารถปรับแยกกันได้เลยนะครับ เห็นไหม หรือเป็นทั้ง touch screen นะผมแล้วก็เป็น manual นิ้วนะฮะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกกันทั้งซ้ายและขวาทั้งผู้นั่งและผู้ขับได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ใช้ร่วมกันก็คือ ความแรงของพัดลมนะครับ ก็ใช้ด้วยกันทั้งรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นแอร์หลังคนหน้าก็สามารถควบคุมได้นะครับ ฮะประมาณนี้นะ Wireless Charger นะครับ Wireless Charger มีนะครับ Wireless Charger มีมาให้ก็คือชาร์จแบบไร้สาย หรือว่าใครต้องการใช้เสียบสายชาร์จก็มี USB A USB C ให้นะครับ ข้างล่างนั่นเองนะฮะเกียร์ 10 speed e-shifter นะฮะ เดี๋ยวผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยรุ่นนี้นะครับขับ4นะครับ ก็คือ ตัว Terrain Management หรือการปุ่มเปลี่ยนโหมดต่างๆนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นขับ 4 หรือว่าเปลี่ยนเป็นโหมด ขับเคลื่อนต่างๆนะครับ เราควบคุม ที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เราสามารถกดได้ เลยนะครับ 4H 4 High นะครับ 4L จอดเข้าเกียร์ว่างนะฮะ นะครับผม แล้วก็เราสามารถหมุนเพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ที่หน้าจอนี้นะ จะหมุนเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมด รับพ่วงนะครับ โหมดถนนลื่น โหมด โคลนร่อง ตั้งแต่โหมดถนนลื่นเข้ามาครับ รถจะเข้าเป็นขับสี่ให้เราโดยอัตโนมัติ พร้อมใส่ diff lock ให้เราด้วยในโหมดโคลนร่องนะครับ เห็นไหม อีกโหมดหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ใช้แน่นอนคือโหมดทราย นะครับ บ้านเราไม่มีทรายให้วิ่ง <laughs> นะฮะ นะผม แต่ก็ มีไว้นะเผื่อใครขับลง หาดทราย เหมือนที่เป็นข่าวนะครับ <laughs> นะก็มีไว้นะฮะ จริงๆบ้านเราเนี่ยจะได้ใช้เต็มที่เลยนะ โหมดโคลนร่องนะครับแต่ใช้บ่อยๆเลยนะโหมดถนนลื่นถ้าเข้าหน้าฝนปุ๊บแบบเปิดเลยครับ ทุกอย่างดีมากไม่ว่าจะเป็นทั้งคันเร่งทั้งพวงมาลัยนะฮะเขาจะมีความแม่นยำขึ้นนะครับพร้อมกับ เพิ่มน้ำหนักให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะ ลดอาการหน้าไวลดการตอบสนองต่อพื้นถนนเนาะเผื่อมันลื่นปุ๊บเนี้ยมือเรามันไปแล้วแต่ว่ารถยังช่วยเราอยู่นะครับนี่เป็นข้อดีของรถ Ford ณปัจจุบันนี้ระบบเยอะนะครับมีพี่คนนึงเขาแชร์มาในกลุ่มเขาบอกว่าเขาหลับใน นะฮะแล้วเขาก็ เหมือนที่ผมเล่าไปอะว่าออกนอกเส้นทางเขาไม่ใช่ออกนอกเส้นทางดิออกเลนนะครับแล้วรถดึงกลับทำให้เขา ปลอดภัยจนถึงทุกวันนี้นะฮะนี่ก็เป็นข้อดีที่ Ford ทำมาให้นะครับ ไม่มีใครอยากจะใช้ระบบนี้หรอกแต่ว่ามีไว้ก็ช่วยชีวิตเราได้นะครับก็นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดหรือคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้รถ Everest นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ เบอร์ด้านล่างนี้สามารถ add ไลน์ได้เนาะนะครับผม Art for Insight ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ